ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคสามราชามังกรตอนที่ 491 พอเห็นสายฟ้าสีดำเหล่านั้นที่บุกเข้ามาเสี่ยวเหยียนก็ต้องรีบถอยออกไป สาเหตุไม่ได้เพราะเขากลัวสายฟ้าสูรดำแต่เขากลัวเจ้าตัวที่นอนอยู่ตรงนั้นมากกว่า มังกรสีทองตัวนี้ต้องบอกว่าเสี่ยวเหยียนรู้สึกถึงพานุภาพที่น่ากลัว ต่อให้เป็นตัวเขานั้นก็สู้ไม่ได้ และเขายังลองคำนวณดูอีกว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณระดับเทพยุทธ์7ดาวขึ้นไป ถ้าเทียบกับมนุษย์ระดับชั้นแบบนี้ต่อให้เป็นเขาเองก็หมดหนทางต่อสู้ เขาจึงรีบหนีทันที หลังจากการหลบหนีเสี่ยวเหยียนก็เพิ่งรู้ว่าตัวเขานั้นได้เข้ามายังแดนศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าบรรดาสายฟ้าพวกนี้เข้าให้แล้ว จึงทำให้สายฟ้าสูรดำเหล่านี้เกิดความโกรธแค้นเขามากที่ลุกล้ำเข้ามาในแดนศักดิ์สิทธิ์ จึงบุกโจมตีเขาจากทุกสารทิศทำให้เสี่ยวเหยียนตอนนี้ต้องเผชิญหน้ากับสายฟ้าสูรดำที่มีจำนวนมหาศาล ต่อให้เป็นตัวเขาเองตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันยุ่งยากอยู่บ้าง ก็เลยเรียกราชันอุดรออกมา พร้อมกับเสี่ยวอี้เพื่อมารับศึกเอาไว้ก่อน ป้องกันเขาไว้ทั้งเหนือทั้งใต้ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอันตรายที่คาดไม่ถึงก็ได้ หลังจากเสี่ยวเหยียนเรียกเสี่ยวอี้ออกมาแล้ว สายฟ้าสูรดำเหล่านั้นก็บุกเข้าโจมตี แต่สุดท้ายก็ถูกทางด้านเสี่ยวอี้กับราชันอุดรนั้นสกัดเอาไว้ ไปหลังจากสกัดการโจมตีแล้วเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่กล้านิ่งเฉยดูได้เหมือนกัน ก็เลยเตรียมตัวจะพุ่งทะยานอีกครั้งหนึ่ง แต่จังหวะนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนกลับรู้สึกถึงอันตรายอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองเขา พอหันไปกลับพบว่าเป็นมังกรตัวใหญ่นั้นลืมตาขึ้นมา ดวงตาของมันเหมือนดวงตาแห่งสวรรค์และปัตตภีทำให้ผู้คนเกิดความหวาดกลัวตั้งแต่กระดูกยันหัวสมอง แย่แล้วเจ้าตัวยักษ์นั้นตื่นขึ้นมาแล้ว หลังจากดวงตานั้นมองไปที่เสี่ยวเหยียนด้วยความเยือกเย็น ปีกระดูกเสี่ยวเหยียนเนี่ยเตรียมตัวจะโหมกระพืออีกครั้งหนึ่ง พอเห็นเสี่ยวเหยียนหนีแบบไม่คิดชีวิต มังกรสีทองนั้นก็อ้าปากพร้อมกับปลดปล่อยลูกบอลสีทองออกมา โจมตีเสี่ยวเหยียน และด้วยระดับความเร็วแบบนี้เสี่ยวเหยียนเองก็รู้ว่าเขาไม่น่าจะหนีพ้นแน่นอน เขาก็ได้ทำการหันกลับมาปลดปล่อยปราณยุทธออกไปแบบเต็มสูบ เพื่อสร้างเป็นวังวนเอาไว้ สกัดการโจมตีนี้ โดยมีราชันอุดรยืนอยู่ด้านหน้า เสี่ยวอี้นั้นยืนอยู่บนหัวไหล่เพื่อต้านรับการโจมตีในครั้งนี้ หลังจากจัดแนวป้องกันเรียบร้อยแล้ว แสงสีทองนั้นก็พุ่งโจมตีใส่ร่างราชันอุดรทันที เสี่ยวเหยียนก็พยายามจะเอามือเนี่ยต้านรับเพื่อสลายพลังโจมตีนั้น แต่สุดท้ายตัวเองกลับกระเด็นออกไปเหมือนกัน ร่างของเสี่ยวเหยียนกระเด็นออกไป แต่คุณสมบัติการดูดซับของราชันอุดรนั้นก็ปรากฏออกมา มันดูดซับสายฟ้าสีทองลงไปสู่ร่างตนเอง เซียวเหยียนเองก็โดนการโจมตีนั้นเหมือนกันเนื่องจากมือเนี่ยไปประทับอยู่กลางหลังของราชันอุดรในจังหวะที่วังวนทั่วร่างของเขานั้นถูกทำลายเสี่ยวอี้ก็เข้ามาช่วยเขาโดยการปลดปล่อยพลังดูดออกมาและดูดกลืนสายฟ้าเหล่านั้นแทนเขา สายฟ้าสีทองตอนนี้ก็ปิดล้อมเสี่ยวเหยียนเอาไว้ทั้งหมดราชันอุดรและเสี่ยวอี้ก็รวมอยู่ด้วย และไฟฟ้าเหล่านั้นก็กระพริบตลอดเวลาส่วนสายฟ้าศูนย์ดำนั้นกลับไม่กล้าบุกเข้าโจมตีต้องถอยออกไป เสี่ยวเหยียนในกัดฟันแน่นหลังจากเสี่ยวอี้ดูดซับพลังงานสายฟ้าสีทองไปแล้วในร่างกายของเสี่ยวเหยียนเองก็มีพลังที่น่ากลัวสายหนึ่งถูกส่งมาให้เหมือนกันเสี่ยวเหยียนก็รู้ทันทีว่านี่น่าจะเป็นพลังของสายฟ้าสีทองที่มังกรตัวนั้นปล่อยออกมาแล้วเสี่ยวอี้ดูดซับหลังจากเสี่ยวเหยียนตั้งสมาธิได้ก็รีบทำการหล่อหลอมปานยุทธดังกล่าวนั้นไปตามเส้นลมปานแต่พลังของวิสูตรอัมพันธ์มหาการนั้นช่างน่ากลัวมากทำให้เส้นลมปานเกิดการเจ็บปวดขึ้นมาแต่เสี่ยวเหยียนโชคดีที่ได้สายฟ้าสูรดำเคี่ยวกำร่างกายก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดแต่ก็ไม่อันตรายถึงขั้นชีวิตเสี่ยวเหยียนตอนนี้พยายามหล่อหลอมพลังงานเหล่านั้นอย่างสุดชีวิตพลังงานที่เหมือนม้าพยศเหล่านั้นเริ่มกลายเป็นปานยุทธบริสุทธิ์และเข้าสู่ร่างกายของเสี่ยวเหยียนหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยระดับพลังฝีมือนั้นเริ่มเลื่อนระดับขึ้นมาหลังจากหยุดนิ่งไปแล้วพักหนึ่งเสี่ยวเหยียนตอนนี้รู้สึกยินดีมากและรู้สึกดีใจมากๆแต่ความดีใจอยู่ได้ไม่นานกลับมีเสียงดังแกกดังขึ้นเสี่ยวเหยียนหันไปพบว่าราชันอุดรที่มีสายฟ้าสีทองเต็มไปหมดนั้นเกิดรอยปีแตก วิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์น่ากลัวจริงๆแม้แต่ราชันอุดรยังแบกรับไม่ไหวเสี่ยวเหยียนถึงกับตกใจมากสาเหตุก็เป็นเพราะว่าถ้าไม่ใช่เสี่ยวอี้ดูดซับพลังงานนั้นและส่งมาให้เขาอีกทีหนึ่งเขาคงจะไม่กล้าดูดซับพลังงานสายฟ้านี้อย่างเด็ดขาดเพราะมันน่ากลัวเกินไป หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ได้ทำการเก็บราชันอุดรไปราชันอุดรเขาทั้งใช้แรงกายแรงใจในการหลอมสร้างขึ้นมารวมถึงการยกระดับพลังฝีมือให้มันถึงระดับปัจจุบันนี้ถ้าเกิดถูกทำลายไปแล้วก็คงจะน่าเสียใจไม่น้อยหลังจากเก็บราชันอุดรได้แล้วทางด้านเสี่ยวอี้ก็ดูดกลืนสายฟ้าที่อยู่รอบตัวนั้นทั้งหมดและตอนนี้เพลิงมารบัววิสุทธิ์กำลังทำงานเหมือนกับคอยชำระล้างสายฟ้าเหล่านั้นให้บริสุทธิ์อย่างเต็มกำลัง ทะลุแล้วหลังจากพลังงานสายฟ้าเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายของเสี่ยวเหยียนเรื่อยๆเขาก็บรรลุระดับเทพยุทธ์5ดาวระยะปลายอย่างเหลือเชื่อสามารถทุ่นเวลาการฝึกของเขาได้เป็นปีๆรีบเพ่นอาศัยพลังของเสี่ยวอี้นั้นในการดูดกลืนวิสุทธิ์อัมพันธ์มหากาฬสายนี้เสี่ยวเหยียนเนี่ยก็ต้องรีบถอยออกมาเหมือนกันขณะที่เสี่ยวเหยียนถอยเสี่ยวเหยียนได้ยินเสียงโหยหวนของมังกรตัวใหญ่ยักษ์นั้นพร้อมกับพลังที่กระจายออกมาจากร่างกายของมันขนาดสายฟ้าสูญดำยังไม่กล้าอยู่ใกล้เนื่องจากเกิดความกลัวว่าตัวเองนั้นจะสูญสลายไป ปานจิตกำลังรวมตัววิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์จะผนึกจิตวิญญาณสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เสี่ยวเหยียนที่กำลังถอยนั้นต้องหันกลับมาอีกรอบหนึ่งเป็นเพราะว่าปกติแล้ววิสุทธิ์อัมพันธ์มหากาพย์นั้นมีความน่ากลัวก็จริงแต่ไม่มีสติปัญญาเป็นของตัวเองซึ่งหมายความว่ายังไม่อาจเรียกว่าสิ่งมีชีวิตได้เต็มปากและการผนึกจิตวิญญาณนั้นก็คือการสร้างสติสัมปชัญญะขึ้นมาถ้ามันทำสำเร็จก็ไม่ต่างอะไรกับเพลิงมารบัวพิสูจน์ และระหว่างที่ผนึกสร้างจิตวิญญาณนั้นวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์จะเข้าสู่ช่วงที่อ่อนแอมากที่สุดต่อให้เป็นเสี่ยวเหยียนเองยังรู้สึกตื่นเต้นไม่ได้ระดับความน่ากลัวของวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์นั้นเสี่ยวเหยียนได้รับการชี้แนะมาแล้วจากการโจมตีก่อนหน้านั้นทำให้เสี่ยวเหยียนเลื่อนขึ้นสู่ระดับเทพยุทธ์5ดาวระยะปลายถึงแม้ก่อนหน้านี้เขาจะใช้สายฟ้าศูนย์ดำในการเคี่ยวกำจนเกือบที่จะเข้าสู่ระดับเทพยุทธ์5ดาวระยะปลายแล้วแต่ระยะนั้นก็ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหลายเดือนแต่ระยะเวลาหลายเดือนที่ว่านั้นกลับสำเร็จได้ด้วยการโจมตีครั้งเดียวของวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์มีคำกล่าวที่เคยพูดว่าส่องพยัคฆ์จากบ้องไผ่ จากจุดนี้เห็นได้ว่าร่างต้นของวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์นั้นน่ากลัวขนาดไหนทุกสรรพสิ่งในโลกนี้มีทั้งคุณและโทษสิ่งที่ควบคู่มากับความเสี่ยงก็คือโชคอันมากมายถ้าเสี่ยวเหยียนสามารถได้รับวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์และเก็บไว้ในร่างกายของตนเองได้เสี่ยวเหยียนก็จะสามารถขึ้นสู่ระดับเทพยุทธ์6ดาวได้รวมไปถึงในภายภาคหน้าถ้าเจอกับคู่ต่อสู้ระดับเทพยุทธ์7ดาวยังใช้สิ่งนี้เป็นอาวุธสังหารได้และความเย้ายวนใจระดับนี้ต่อให้เป็นเสี่ยวเหยียนก็ไม่สามารถละทิ้งได้ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันมีความเสี่ยงมหาศาลแต่ศัตรูของเขาทุกวันนี้มีความสามารถมหาศาลดังนั้นมีไพ่ตายเพิ่มขึ้นก็เหมือนมีชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชีวิตความมั่งคั่งแสวงได้บนความเสี่ยงเท่านั้นและความหวั่นไหวในใจค่อยๆสงบลงไปเสี่ยวเหยียนเนี่ยมองดูสายฟ้านั้นหลังจากความทุรนทุรายเขาตัดสินใจแล้วจะอยู่ต่อถ้ามีโอกาสเขาจะลงมือแต่ถ้าทางด้านของวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์อ่อนแอแล้วยังไม่สามารถเอาชนะได้เสี่ยวเหยียนก็จะถอนตัวโดยทันทีหลังจากกำหนดแผนได้แล้วเสี่ยวเหยียนก็ใช้สมาธิทั้งหมดจ้องมองไปที่วิสุทธิ์อัมพันธ์มหากาพย์ตัวนั้น ขณะวิสุทธิ์อัมพันธ์มหากาพย์นั้นส่งเสียงร้องด้วยความโหยหวนเหล่าบรรดาสายฟ้าสูญดำมากมายก็วนเวียนอยู่บริเวณนั้นเหมือนกับองครักษ์เพราะพวกมันรู้ว่าตอนนี้วิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์ได้เข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญดังนั้นพวกมันไม่อยากให้เกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นกับเจ้านายของมันในจังหวะนั้นสายฟ้าสีทองก็เกิดการปะทุขึ้นมาภายในร่างกายของมังกรสีทองการแว้งกัดแบบนี้ต่อให้เป็นวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์ก็ยังต้องรู้สึกเจ็บปวดทรมานแต่ดวงตาของมันนั้นเริ่มปรากฏปานจิตขึ้นมาทำให้แลดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นไม่แข็งทื่อเป็นรูปปั้นแล้วพอเห็นแบบนี้เสี่ยวเหยียนเองก็อดตื่นเต้นไม่ได้เพราะขณะที่ สร้างสติปัญญาขึ้นมานั้นวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์ต้องเจอกับความทุกข์ทรมานขนาดนี้แต่ถ้ามันสามารถรอดพ้นไปได้แล้วก็รับรองว่ามันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวตัวหนึ่งในมหาพิภพโต้ชีแห่งนี้บนฟ้าดินแห่งนี้มีของมหัศจรรย์มากมายอย่างเช่นไม้โบราณโพธิต้นไม้ดึกดำบรรพ์ ขณะที่มันงอกงามถึงขั้นสูงสุดนั้นสามารถต่อกรกับระดับเจ้าจักรวาลได้ต้องบอกว่ายิ่งของมหัศจรรย์แบบนี้มีพลังมากเพียงใดการจะสร้างสติปัญญานั้นก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกต้นไม้โบราณโพธิเป็นแบบนั้นเจ้าวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์ก็เป็นเหมือนกันและในจังหวะที่ปานจิตปรากฏขึ้นในดวงตามังกรนั้นการแว้งกัดในร่างก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆถึงขนาดที่ว่าการแว้งกัดนี้เริ่มทำลายปานจิตที่เริ่มก่อสร้างขึ้นมาภายในร่างของวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์แล้วถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะล้มเหลวในอีกไม่ช้าการแว้งกัดที่น่ากลัวแบบนี้มีหน้าไม้โบราณโพธิถึงหมดปัญญาผนึกสร้างสติปัญญาถ้ามันทำแบบนี้ได้เช่นกันไม่รู้จะน่ากลัวถึงเพียงใดกันแน่ ขณะปานจิตในดวงตาของมังกรนั้นถูกระเบิดจนกระจายไปเซียวเหยียนก็อึ้งจากสภาพที่เห็นเป็นไปได้ไหมว่ามันอาจจะผนึกสร้างสติปัญญาไม่สำเร็จจังหวะที่เซียวเหยียนได้ใช้ความคิดสายฟ้าสูญดำมากมายก็มีสัญชาตญาณเหมือนกำลังร้องไห้ที่เจ้านายของมันนั้นได้รับบาดเจ็บตามด้วยสายฟ้ามากมายเนี่ยพุ่งทะยานเข้าสู่ร่างของวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์ทันทีที่กระทบร่างกายการแว้งกัดภายในร่างกายของมังกรสีทองนั้นก็เริ่มเบาบางลงไปเหมือนกับว่าเจ้าสายฟ้าสูญดำพวกนี้ยอมเอาตัวเองนั้นตารับการแว้งกัดเหล่านั้นเอาไว้เพื่อให้เจ้านายของมันนั้นไม่ทุกข์ทรมานไปมากกว่านี้และภายใต้การกระโจนเข้าใส่ยังไม่คิดชีวิตของสายฟ้าสูญดำปานจิตในดวงตาของมังกรก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิม และออร่าในร่างของมันนั้นก็เริ่มเบาบางลงไปแต่ท่ามกลางความดีใจนั่นเองก็ปรากฏเสียงทึบต่ำขึ้นมาสายฟ้าสูญดำมากมายพุ่งทะยานเข้าไปเหมือนกับบ้าคลั่งยิ่งปานจิตนั้นเป็นรูปเป็นร่างมากขนาดไหนก็ยิ่งทำให้ทางด้านของการปะทุนั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นและคลื่นทำลายล้างที่แผ่กระจายนั้นต่อให้เป็นเซียวเหยียนยังต้องรู้สึกหวาดกลัวดูท่าเจ้าตัวยักษ์นี้จะล้มเหลวเสียแล้วในฐานะคนนอกนั้นเซียวเหยียนก็มองดูอย่างเยือกเย็น และเขาเองก็อดส่ายหน้าไม่ได้การแว้งกัดในร่างมังกรสายฟ้านั้นทวีความรุนแรงขึ้นไปหากยังเป็นแบบนี้ต่อไปสายฟ้าสูญดำที่พีชีพเหล่านั้นก็คงจะไม่สามารถต้านทานได้และสุดท้ายปานจิตที่มังกรวิสูตรมหากาพย์นั้นสร้างขึ้นมาก็จะสลายหายไปโดยเปล่าประโยชน์และกลางดงสายฟ้านั้นวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์เองก็ขดตัวด้วยความทุกข์ทรมานและความอับเฉาร่างกายที่เหมือนทองคำตอนนี้เริ่มเรือนลางเมื่อเจอกับข้อแห่งการแว้งกัดแบบนี้มันเองก็ไม่มีเรี่ยวแรงจะต่อต้านแล้ว ขณะวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์เนี่ยยอมรับชะตากรรมสายฟ้าสูญดำที่เหลือนั้นก็ยอมรับชะตากรรมและทำได้แค่ส่งเสียงที่เหมือนกับกำลังร้องไห้ออกมา เฮ้อ พอเห็นวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์เนี่ยเริ่มอ่อนแรงเสี่ยวเหยียนก็ถอนหายใจตอนนี้ฝ่ายนั้นไม่อันตรายเหมือนแต่ก่อนแล้วล้มเหลวจนได้เสี่ยวเหยียนเนี่ยพูดขึ้นหลังจากนั้นก็ไปโผล่เบื้องหน้าดงสายฟ้ามองดูวิสูตรมหากาพย์นั้น ดวงตามังกรที่หม่นหมองนั้นมองเขากับไร้ซึ่งวี่แวว เมื่อเจอกับการลุกรานของเสี่ยวเหยียนสายฟ้าสูรดำเหล่านั้นกลับเกิดโทสะตั้งท่าจะขับไล่แต่เมื่อเสี่ยวอี้เนี่ยปรากฏตัวขึ้น เงาร่างที่ดาหน้าเข้ามาเหล่านั้นก็หยุด มอบพละกำลังให้ข้าข้าจะช่วยผนึกสร้างสติปัญญาให้กับเจ้าเสี่ยวเหยียนมายืนอยู่ตรงหน้าของมังกรสีทองนั้น กลับเริ่มมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากได้ยินคำพูดเสี่ยวเหยียนพละกำลังยิ่งใหญ่ก็คืออุปสรรคสูงสุดของการผนึกสร้างสติปัญญา เสี่ยวเหยียนนั้น กดมือไปที่เกล็ดมังกรตรงระหว่างคิ้วของมัน พร้อมกับเปลวเพลิงสีชมพูจากนั้นเขากระชากสุดแรง ก็มีแสงสีทองเนี่ยถูกดึงออกมาจากร่างวิสูตรอัมพันธ์ก่อนกลายเป็นมังกรยักษ์ขนาด1,000 ฟุตการกระทำของเสี่ยวเหยียนนั้นนับว่าราบรื่นมากหนึ่งเพราะวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์นั้นหมดแรงไปเยอะสองก็เพราะว่ายินยอมให้เสี่ยวเหยียนทำแบบนี้เพื่อสติปัญญามันยอมละทิ้งพละกำลังบางส่วนเพราะมันไม่อยากดำรงอยู่เหมือนกับผีที่ลอยไปลอยมาไม่มีความคิดเป็นของตนเองพลังทำลายล้างน่ากลัวยิ่งนักเสี่ยวเหยียนเรียกเปลวเพลิงสีชมพูออกมาหลังจากนั้นก็ถักทอกลายเป็นแหปกคลุมมังกรยักษ์สีทองเอาไว้มังกรยักษ์ตัวนี้เสี่ยวเหยียนยังไม่สามารถทำการหลอมสกัดได้ไม่อย่างนั้นเขาได้ตายคาที่แน่ มังกรยักษ์เองก็พยายามจะดิ้นหลุดเพื่อหนีออกไปแต่เนื่องจากไม่มีใครสั่งการสุดท้ายก็ทำได้แค่จำนนเท่านั้นผนึกหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็วาดอักขระบางอย่างด้วยเลือดทำให้ตะข่ายนั้นลดขนาดเล็กลงไปอย่างรวดเร็วกระทั่งกลายเป็นมังกรขนาดเล็กจิ๋วและเข้าสู่ร่างเสี่ยวอี้พละกำลังระดับนี้มีเพียงแค่ร่างของเสี่ยวอี้เท่านั้นถึงจะสามารถรองรับได้หลังจากทำสิ่งเหล่านี้เสร็จเสี่ยวเหยียนก็มองไปที่วิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์เนื่องจากพละกำลังถูกถอนไปอย่างมากทำให้มีขนาดเล็กลงเหลือเพียงแค่100 ฟุตเสี่ยวเหยียนลูบหัวมันพร้อมกับทำการผนึกฝ่ามือปานจิตมากมายในขั้วมิติแห่งนี้สุดท้ายกลายเป็นเมล็ดปานจิตเม็ดหนึ่งแล้วก็เข้าสู่หัวของวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์ตอนนี้มันมีพลังเทียบเท่ากับระดับเซียนพยุทธการแว้งกัดก็เลยไม่รุนแรงมากนักพอเห็นว่าปานจิตเนี่ยปรากฏในดวงตามังกรนั้นเสี่ยวเหยียนก็ยิ้มการสละพละกำลังเพื่อได้สติปัญญามานั้นคือเรื่องที่ง่ายมาก ต่อไปเจ้าก็คือวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์ที่มีสติปัญญาเพียงตัวเดียวในข่วงฟ้าดินผืนนี้เสี่ยวเหยียนนั้นตบร่างวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์จากนั้นก็หมุนตัวกลายเป็นแสงสีรุ้งออกไปนอกบึงวิสูตรอัมพันธ์มหากาพย์มองดูเงาหลังที่ลาลับไปนั้นตอนนี้มันเหมือนกับลูกสัตว์เพิ่งคลอดสิ่งแรกที่ปรากฏในของรองสายตาจึงถูกสลักแน่นในใจมันไม่อาจลืมเลือนโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอบครับ